หนึ่งนาทีกับกปถ.
กรมการขนส่งทางบกออกประกาศกรมการขนส่งทางบกเรื่องกำหนดคุณลักษณะขนาดประสิทธิภาพตำแหน่งและเงื่อนไขในการติดตั้งอุปกรณ์ป้องกันด้านข้างและด้านท้ายของรถที่ใช้ในการขนส่งสัตว์หรือสิ่งของพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อกำหนดให้รถบรรทุกที่ใช้ในการขนส่งสัตว์หรือสิ่งของตามกฎหมายว่าด้วยการขนส่งทางบกที่มีน้ำหนักรถและน้ำหนักบรรทุกรวมกันเกินกว่า สามพันห้าร้อย กิโลกรัมขึ้นไปยกเว้นรถที่มีการใช้งานเฉพาะกิจบางลักษณะต้องติดตั้งอุปกรณ์ป้องกันด้านข้าง แอล พี ดี Lateral Protection Device และด้านท้าย อาร์ ยู พี ดี Rear Underrun Protection Device ให้ถูกต้องตามลักษณะรถ ทั้งนี้การติดตั้งอุปกรณ์ดังกล่าวเป็นไปตามข้อกำหนดสหประชาชาติ ยู เอ็น Regulation Number เจ็ดสิบสาม และ ยู เอ็น Regulation Number ห้าสิบแปด ซึ่งจะช่วยบรรเทาความรุนแรง ลดการบาดเจ็บหรือเสียชีวิตจากอุบัติเหตุการชนได้ประกาศกรมการขนส่งทางบกจะมีผลบังคับใช้สำหรับรถบรรทุกที่นำมาจดทะเบียนใหม่ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไปค่ะ
ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคม